โถเนาะ เผาๆได้ไอ้หนุ่มเว้ย โอ้ย มืดผ้ามืดฝนมาคุมหมอกำเมียเราก็ได้เนาะ
ชีวิตต้องสู้นะ
เอาสู้ๆไอ้หนุ่มเว้ยได้รับได้นอนอยู่บ่
ได้นอนอยู่
ได้นอนอยู่ฝนว่าเนาะเอาสบายดีเด้อฉัน จังไดฝนตกเมื่อคืนนี่บ่ได้ไปก้านอึ่งเมียบ่ได้ให้อีกบ่
บ่ได้ไปเพิ่นให้ยาเลย
<laughs> เนาะ ว่าไอ้หนุ่มเว้ยเมื่อคืนนี่ มาเจาะลักมากินไก่เบิดเจ็ดโตเมื่อคืนนี่โอ้น้องปิตยานแห้งอีหลีเมื่อคืนนี่นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าที่แรกนะบ่ฮู้ว่าหมาเจาะมันจังขึ้นยานแห้งนะ
โอ้
เฒ่าพอเฒ่าว่าเราเห็นเป็นโตมาจังว่า โล่งใจแน่
โดย
ว่าเมีย เราลุกทายเบา เข้ามาในเฮือนโหลดมาฮอนทั่วข้างบ้านเนาะ แตกลูกผู้พายเฮือนน่ะไก่ตายเจ็ดโต หัวแตก
มันก็เป็นตาย้านเนาะ
นะ บ่ได้กินโตมีแต่ครบเรียบร้อยชื่อเดี๋ยวครบพระเฒ่าว่าซั่น ตายเนาะ โถ่เนาะ เผาๆได้ไอ้หนุ่มเว้ย โอ้ย มืดผ้ามืดฝนมาคุมหมอกำเมียเราก็ได้เนาะ
ชีวิตต้องสู้นะ
เอาสู้ๆไอ้หนุ่มเว้ยได้รับได้นอนอยู่บ่
ได้นอนอยู่
ได้นอนอยู่ฝนว่าเนาะเอาสบายดีเด้อฉัน จังไดฝนตกเมื่อคืนนี่บ่ได้ไปก้านอึ่งเมียบ่ได้ให้อีกบ่
บ่ได้ไปเพิ่นให้ยาเลย
<laughs> เนาะ ว่าไอ้หนุ่มเว้ยเมื่อคืนนี่ มาเจาะลักมากินไก่เบิดเจ็ดโต อยู่ตรงนี้เคยเห็นอยู่บ่
บ่
พอช่วง1โมง
แต่ก่อนก็มีอยู่แถวนี้ก็แต่มันเดี๋ยวนี้มัน แบบ
ช่วง1 โมงนี่แหละ ฝนตก มันบ่แม่นทางนี้น่ะอาจจะตกอยู่แต่ว่า สามีเพิ่นมันลุกเหี่ยวบัดนี้ลุกถ่ายเบานะรถ เข้ามาในเฮือนมาหอนมาเฮาก็ทึกมาในเฮือนน่ะปบเข้าลี่ห้องน้ำห้องหยังแซวๆเฮาหอนทึกบัดตื่นเช้ามาแล้วโอ้ยไก่เบิดเจ็ดโต ป้อ ว่ะ
มัน หมาจอกหรือว่าอันนั้นแมงแดง
จากแล้วทบแดงๆตัวน้อยๆเดี๋ยวคบมาบ่เฒ่าพุ่นแล้วบ่เฒ่าว่ะ
หมาจอก แบบตัวน้อยๆแม่น มันไม่ใหญ่หรอก แบบศพมันแหลมๆน้อยๆตัวน้อยๆแจ้ๆหางยาว
มา แม่นบ่เฒ่านะเห็นบ่ดีพังตานอนเราตัวบ่ได้ใหญ่แล้วอ่ะ ตัวบ่ได้ใหญ่แล้วอ่ะเนาะ
หางเพิ่นไว้ว่าเป็นพั่วเอง
เนาะเอ้าไผฉะย่างมาแต่เฮียนมืดผ้ามืดฝนแหละนะ
ว่า
ฮะบ่แม่นน้องอ่อนบ่ไอ้หนุ่ม
บ่จัก บ่แม่น
บ่แม่นบ่โอ
บ่จัก
้เนาะ
เรา คนในบ้านนี่แต่บ่ฮู้
เออ
แบบเด็กน้อยหาใหญ่บ่ฮู้
คิดว่าน้องอ่อนจะดอกเนาะ นั่นนี่เนาะโรงเรียนก็ไกลก็เนาะไอ้หนุ่ม
ย่างคู่มื้อเรา
อันนี้ได้
แบบเดียวกับน้องออนแหละน้องออนแต่เก่า
เนาะ น้องอ่อนก็โชคดีเดี๋ยวพ่อลุงเฮิมเนาะ
โดย
ลุงเฮิมซื้อให้พี่น้องเอ้ย ตรงนี้เราสิลวกเมียเราแล้ว คนลุงกลัวอยู่
ลวกให้ขาว
สิต้มเมียต้มลูกแล้ว
ลวกให้ขาว อยากได้บ่เมียขาว
ได้
เว้าค่อยๆไอ้นุ่มเว้าค่อยๆ เว้าดังบ่ได้
บ่ตาบ่ตา
<laughs>
สมบัติตัดหัวแล้วเนาะ
แม่นอ๋อยังว่าอยู่เมื่อคืนนี่เนาะบดเจ็ดโตไก่คอยปุ้
เป็นแนวบ่ตาคือเบิดหลายแท้
ยว่ะ
เบิ่งหมาตัวน้อยๆหนึ่งว่ากินหลายเนาะ
มันบ่ได้กินมันครบเอาครบเอาไอ้น้องแวตา
ไล่ คบกินเลือด
มายังคือเก่งแท้นะ
หมาเจาะ
มาเจาะ
มาจากวอ
ว่าสั่งมีแท้
มันครบดูดกินเลือดมันแล้วมันจะบ่กินกระโตเนาะ
โอ้กินเลือดอย่างเดียวเลย
โมตายคู่รออยู่
ก็โหดอีหลีเนาะบ่กล้าได้ข่อยเมื่อกลางค่ำกลางคืนแล้วนี่
<laughs>
แล้วขนาดคนมันก็ยัง นั่นได้เลย
เนาะ
โอ
มันสิไป้เหลือยังไกลเนาะ
งับคอดูดเลือดเลย
คนนี่ผู้เดียวนี่มันบ่ได้ย้านนะหมาน่ะ
เออบ่หนุ่มเคยเห็นมาเจาะแล้วบ่
บ่ได้ยินแต่เขาเว้า
โอ้ได้ยินแต่เพิ่นเว้า
เคยเห็น
หมาแต่ว่าหมาเจาะกับหมาในตัวใดอันดื้อกว่ากัน
จังว่าบ่
มีทั้งมาจอกมาในบ่นี่
มาเจาะ
หมาในมันสิตัวใหญ่เนาะไอ้หนุ่มเนาะ
ใหญ่
มันสิตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวฮึกพี่น้องเอ้ย
เคยเห็นอยู่ตำรามันก็บ่ได้
ตำรามาเจาะให้ได้
มีตำราข้างแน่
มีตำรามาเจาะหมาในอีกได้
มีแนวป่ามันอยู่บ่อ้าย
ผมว่า
<laughs> ยันว่าใส่มุนป่า
มีแต่
แต่ปึ้มมันน่ะมันแบบอ่านแบบนั้นนะ
บ่
เออยันว่าจมมุนป่า
ป่ามันก็มีแต่ไปค้อนเท่านั้นแหละไหลเนาะ
แม่นค้อนไล่ปากเพิ่นอย่างเดียว
<laughs> เนาะ เนาะ
ด้องๆ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวข่อยสิจบแล้วข่อยโอ้
เนาะเพราะว่าเอ้าจังใดก็ สบายดีน้องแววตาเนาะโดยเนาะได้ยินแต่เสียงแว่วๆอยู่
สบายดี เนาะ คิดว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังซั้นดอก
เอาเนาะ สบายดีก่อนแล้วเนาะก่อนที่จบคลิปไปได้
เออแม่นเนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งจะเข้าไปหาแม่ปุ้งเขาก่อน
โดยเนาะบ่น่าเจ้าท่านได้สบายดีได้เอาสบายดีเนาะ
แม่ลูกอ่อน เนาะโดยสบายดี FC เพิ่นยังแซวบ่ต้าอยู่ติดปากเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าแม่ปุ้งแม่ปุ้งที่นะ
ข่อยคือกันเด้ว่าตายเอ้ยบางเทื่อนะ แม่ลูกอ่อนเด้บาด
เว้าแล้วก็เป็นจังไดก็บ่มีชายใช่บ่
ไม่ใช่
ชายน่ะรถนึงนั่นแหละไอ้หนุ่ม
แต่ว่าเรื่องของน้ำเพิ่นนี่
จังว่ามันเพิ่น ดำรถแบบ
ทรายบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ
คำเอาดำน้อยเพิ่นก็บ่อยากมาส่ง
ประตูเพิ่นก็ปิดไว้ซื่อ
โอ
บ่ให้น้ำเข้า
้บ่ชายมันอยู่ไกล
พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
อยู่ไกลก็
อันนี้ก็กลุ่มๆอยู่นี่แหละ
อยู่ไกลมันบัด
คำสิเอาทั้งแห่ทั้งชายแบบแห่มันเหลืออยู่
มีอยู่เนาะ
มันเหลือจนเหลือ
เอาจังใดก็สิขอตัวไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อเอาสบายดีเบิดทุกคนเนาะสบายดีสบาย
โดยสบายดีสบายดีเพราะว่าห้องน้ำที่บ่ได้ดำเนินต่อนี่คือเบิดชาย
แม่น สร้างมันก็มาถาม2-3เทื่อ
ทางแถวนี้บัดบ่มีเนาะแบ่งขายเล็กน้อยเนาะ
แม่นเพิ่นบ่อยากมาส่ง
โอ้ต้องแบบว่าเอาในจำนวนหลายๆ
ต้องไปเอาเองคันแม่นมีคันแม่นได้
โอ
ต้องไปซื้อเอาเองแก่มาเองนะเพิ่นขายบัด
้ โดย เอาเองเนี่ยได้เนาะฉันเนาะมีอยู่ เอาเว้ยป๊าดโธ่อูเจ้าของได้ไอ้หนุ่มไปปบได้เนาะมันฮ้อน โอ้ยน้องเอ้ย วันลูกกลัวอยู่เอ้าจังใดกะ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสู่ขู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศนํ ตอนนี้ก็3 โมงแลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ได้กลับบ้านกลับช่องแล้วบ่ต้าเองก็ได้เพราะว่าแต่ละมื้อนี่คือ4 โมงให้ฮอดเฮือนนะเพราะว่าตั้งแม่ลูกอ่อนเพิ่นเริ่มอาบน้ำอาบในเริ่ม แต่งอยู่ครัวกินอะไรก็ได้เนาะบ่มีผู้นางเฝ้านางเงียนลูกพร้อมได้เพราะว่า แรงมันมีแต่ให้ได้ผู้นั้นนะ เตรียมพร้อมแล้วบ่นี่เตรียมพร้อมแล้วบ่นี่
หัว
บ่แรงเนาะ
มันเป็นนี่ เป็นสิว
มื้อนี้แบบไผมันนี่เนาะมันแดดมันบ่หลาย โอ้ยฝุ่นสตาเผาแต่หม้อข้าวเปียกแล้วเนาะ สบายดีเด้อสตาเด้อ
โดย
โอ้ยสบายดีโอ้ลูกเขยข่อยมามื้อใดก็นอนไอ้สิแต่ละมื้อนี่ เนาะ สบายดีสาว สาวน้อยย่านบ่ ย่านบ่าวไปชังเนาะเป็นหยังไรคิวนะ หืม แน่ ไปมามื้อใดก็บ่ได้ตื่นบ่ได้แงะบ่ได้เงอะไปชังเนาะ นอนเฉย เสืออ่อนได้เพิ่นเกี้ยงอันนี้นะเกี้ยงไอ้ชอยอยู่ นั่นน่ะ จังจัง บ่ตื่นเนาะหูเลย
อุ้มอาบน้ำก็ยังบ่มื่นตา
บ่มือตาย ขี้ข้านโพดโพบักมูบักแตงดอกลูกเขยเอ้ยตื่นกินข้าวกินน้ำตื่นกินนมแน่
น้องหมอได้ตอนเที่ยงมาอุ้ม
นอนกินบ้านกินเมืองบ่
ทางอุ้มทางป้อนนมน้องหมอมาตอนเที่ยง
ไปเฮ็ดหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแม่ แหน่ คอยบ่สนใจยิ้มเฉยพูน ผู้เฒ่าให้หัว บ่ตาก็บ่ได้หาอันแนวแขนให้ลูกก็แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บ่จัก แขนแต่มือเพิ่นเกิดบ่นี่
อืม
เนาะพี่น้องเนาะ หลันต้อนหลันแต้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่รถกลางคืนนี่กูให้อยู่แวงๆเนาะ แต่ว่าตอนเว้นสินะปลุกลงไปคือกันกลางเว้นสินะ
อืม
เอารถกินนมอิ่มๆนี่คอยนอนเบิดมื้อ แต่ฉันพอจะได้ออกมาบ่6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมงและเที่ยงคืนบัดนี้
โดย
แน่นอนอยู่บัดนี้แล้วก็ช่วง2 โมง 1 โมงนี่ตื่นจนฮอด4 โมง 5 โมงเช้าบัดหลับยาวต่อนี่นะ ว่าเมื่อคืนนี่โอ้น้องปิตยานแห้งอีหลีเมื่อคืนนี่นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าที่แรกนะบ่ฮู้ว่าหมาเจาะมันจังขึ้นยานแห้งนะ
โอ้
เฒ่าพอเฒ่าว่าเราเห็นเป็นโตมาจังว่าโล่งใจแน่
โดย
ว่าเมีย เราลุกทายเบา เข้ามาในเฮือนโหลดมาฮอนทั่วข้างบ้านเนาะ แต่ลูกผู้พายเฮือนน่ะไก่ตาย7โต
โอ้
หัวแตก
มันก็เป็นตาย้านเนาะ
นะ บ่ได้กินโตมีแต่ครบเรียบร้อยชื่อเดี๋ยวครบพ่อเฒ่าว่าซั่น ตายเนาะ แต่ย่านก็ดอกว่า
ตาย้าน
จนบ่กล้าฮอดให้ลูกให้เหรอ ว่า
กลางคืนหาเพิ่นให้แล้วก็อุ้มแหน่แบบย้านเพิ่นให้
เนาะเสียงดังแง่บัด
เด็กน้อยให้มันดึกบัดแฮงก้องนะ
อ้าวเนาะเสียงดังว่อนๆอยู่
อุ้มไว้เลย
คือเจ้ายังว่าได้มีฟืนมีไฟหุงหรืออยู่
เออไผก็มีมันมี
ตามความเชื่อเพิ่นบ่ให้ไฟมอดได้เนาะ แต่ว่าให้กินไฟนี่ มันดับกินข้าวแบบว่า ให้กินก็แล้วให้มีแสงไฟเนาะ ทางหูทางตาเฮา บ่เห็นพี่น้องเอ้ยแต่ข้าวโบราณข้าวพ่อข้าวแม่แต่ว่าทาง บ้าน เมียบ่ต้าบัดเพิ่นบ่ให้ดังได้
อืม
เพิ่นบ่ให้ดังมันบ่แม่นแนวเพิ่นว่า ก็เลยลีๆอยู่ <laughs> ห่วยซานี่
อยู่พี่มอดก็โอ้ บ่ได้
บ่ได้ในใจนี่เพิ่นดังอ้อมบ่เลยนะอยู่แถวหน้าบ่ต้าแถวบ้านบ่ต้าดังอ้อมบ่เลยเฮือนนี่แบบให้มีแต่แสงไฟนะ
โดย
ลุกบุญบุญอยู่แล้ว มีไฟลุกลายอะไรแห่งดีฉันเพิ่นสิเอิ้นแบบว่าดังไฟ ไล่หมดไล่แมงเนาะ ไล่ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย เอาขอให้แข็งแรงไว้
โดย
ใกล้สิครบทิศแล้วเด้นี่ มือที่4บ่เจ้า
มื้อที่สี่
มือที่4เนาะ มือที่4สามีมือที่6พี่น้อง เพิ่น แต่นอนกับนอน นอนคักนอนแน่เลยประมาณจักโมงเพิ่นตื่น
ก็ <laughs> บ่ได้เบิ่งหมอ
บ่ได้เบิ่งมีแต่นอนไปสิ
นอนคันฮอดชั่วโมงอันนั้นก็อุ้มเอา
กินนมเออะแล้วก็รับต่อแต่ว่า
ฮอดกิน ต่อ
FC เพิ่นก็ว่า ข้อดีนอนที่น่ะแม่บ่เมื่อยพ่อแม่บ่เมื่อยข้อเสียนี่คือน้องเพิ่นนี่บ่ได้กินนมเต็มที่
บ่แบบฮอดชั่วโมงแล้วก็ บ่ตื่นก็อุ้มลูกมากิน
4 ชั่วโมงอย่างบ่ปลุก4 ชั่วโมง2 ชั่วโมงให้กินแบบนอนหลายก็แบบมันเกินไปที่นะ โยบ่ได้กินจี้กินนมอย่างเนาะ
แม่น
นี่นอนยิ้มนอนชบตูนอยู่นี่นะหรือว่าได้นอนเชื่องามแล้วเฮ็ดสมอยบ่ฮะ ยิ้มอีก โอ้ กล้ายิ้มจะบ่เฒ่าวะ โพดเพชรก็บ่ขึ้น
เพิ่นบ่ตื่นก็อุ้มลูกกินแหละ ก็บ่อยากให้เพิ่นนอนหลายเฮาก็
แม่
ผู้บางคนว่าโอ้ยเพิ่นนอนแล้วบ่ต้องอุ้มเพิ่นบัดคิดใช้ลูก
แม่นแต่ว่า มันสิยามเพิ่นเว้านั่น มันนอนน่ะดีแล้วแต่ว่า
ผู้บางคนโอ้ยเฮาไปอุ้มมันจะน้อยเพิ่นยามเผาว่ะ
ยาม
บัดคิดใช้ลูกเพิ่นนอน
แม่นเฮาผู้เป็นพ่อเป็นแม่บัดก็บาปได้
แม่น
นอนหลายอยู่แต่ว่าลูกบ่ได้กินนมเลยจ้ะ
แม่น
เนาะ
โดย
ว่าบัดอยู่ในท้องยังว่ามัน ผ่านทางสะดือเนาะ
โดย
บัดออกมาซี่แล้วบ่ได้กินบาดนี้โธ่ โห จะนอนกับนอนนั่นนี่บ่ไหวเด้นี่ แต่ฮู้เพิ่นว่าเก่งน้องต้นกล้า บ่ให้บ่แอะ นี่แหละบุญของพ่อของแม่ บ่เฮ็ดให้พ่อแม่เมื่อย โอ้ย ลูกสาวข่อยนี่บ่แม่นเว้าดอกพ่อเมื่อนี่เริ่มแล้วพ่อเมื่อนี่ อุ้มย่องย่องย่องแล้ว แต่ว่าบ่แลงนี่ ว่าจังไดเนาะจะเพิ่นให้นี่ก็จังสิอุ้มเขาในห้องพุ่นแหละเขาในห้องบ่ได้ยินเสียงเด้
แม่น
เขาในห้องแล้วบ่ได้ยินเสียงอยู่ข้างนอกมันได้ยินเสียงบัดนี้ให้
ได้ยิน
อยู่ นี่บัดเสียง นี่บัดอยู่กลางป่าอยู่กลางทางที่เนาะเองให้แม่
ทางแคมทางแม่
กลางคืนกับไผนี่ก็ลุกวุ่นๆสิบ่
ลูกบ้านนี้
ก็มีคนมานอนหลิดน้ำอยู่ที่
ก็เมื่อคืนนี่ก็เท่าแม่ แล้วก็น้องโม
แม่มาเฝ้าอยู่
น้องโมก็มาดึกแล้วเพิ่นก็มื้อนะ
โดย
เท่าแม่นอนนำเมื่อคืน
เนาะโอ้ย มาเฝ้ามาหยังกันแล้วฝนก็สิตกลงมาอีกเลยเนาะ บากเลยพี่น้องเอ้ยเพราะดินบ่ดินถมไหม้บาดนี้ปุ้ย
ดินทมใหม่ จนถอดเกิบกับฝนตกง่ายก็ขอโทษนำ
นี่ล่ะ เหนียวติดวินะเนาะ
มันเหนียว
แต่ว่ามันคือกินน้ำร้อนที่น่ะเพิ่นให้กินมื้อยังได้ถ้วยหรือว่าบ่ได้นับบ่แล้วแต่
แล้วแต่เฮากินได้
กินได้แต่แฮ่งดี แต่ว่า
หาก็ต้มมา
เริ่มลุกเริ่มหยังหันแห้งได้ติ
มันแห้งหักว่าขออนุญาตนำแบบมันเครื่องเท่าแผลน่ะ
คือกันเนาะคือกันนั่นก็ คือ ถ้าแพทย์เพิ่นเว้านะอยู่ไผนี่ ดีอย่างเสียอย่างดีแบบว่าเหือไข้เฮาออกน้ำ ขับน้ำเข้าป่าเฮาออก
โดย
ข้อเสียนี่คือเฮ็ดให้แผลที่ผายมายิบนะมันเปื่อยมันขาดไว้ ที่นั่นเลยเฮ็ดให้แผลหน้าติดอันนี้คือเพิ่นบอกชาวมีแนวนี้
โดย
เนาะ ก็มีข้อเสียข้อแตกต่างกันอยู่เอ้าเว้ามาแล้วก็ฝนตกแล้วบาดนี้ อ้าวเนาะ โดยป้าสิได้ปบเลยได้ชาวต้าเอ้ย
โดย
โดยเนาะเอาเบิ่งโอ้ย โอ้ย ฮะ โย หมูรถเจิบแซวเนาะ โอ้ย เนาะโดยสบายดีป่ะเจ็ด อ๋อหมูเราเจอจะแซวคนเราตื่นเบิด โอ้ย เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอ้ย พายุเข้าแล้วบาดเลย เพื่อนนายดองคอยมูดิปุ้ยอย่างหน่อยนี่ โถเนาะ ไปนะเอากันเนาะคือจะได้กลับบ้านกลับช่องแล้วบาดนี่ มามือใดตกมือนั้นอันนี้ช่วงนี้พายุเข้าผู้ใดปลูกมันนี่ได้การได้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะคลิปนี้ก็คือจะได้จบเพียงแค่นี้แหละท่านพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ฝนที่ตกแหละ จักสิได้เท่าใดแหละได้บ่15 นาทีบ่เวีย
14
14 นาที
ไปขึ้นรถพุ่นแหละฮะจังว่า
ขึ้นรถได้บ่ต่อ เอาข่อยเบิ่งไว้ล็อกไปดิมี่เอาไปขับมานี่เอาน้องไปตา ไปขับรถมานี่ เนาะเอาดีๆเด้ออย่าให้ สุลุสุธีมันนี่เลยเนาะ
หาได้คืนขี่นี่เด้อ
มาว่าแล้วมาข่อยสิลองเบิ่งมา
หานบ่เวียดให้ขี้ลอกบาดเลยแต่ละคนเนาะ
เอาถ้วย ย่านทั่ว
พยานรู้แล้วเสาไฟฟ้าเนาะ ไป เถอะเนาะไปรถก่อน พี่น้องเนาะ มาข่อยเว้าหยอกชื่อยันแขวเฮียนะ
ขอเฮ็ดลีขอยันไฟฟ้าฉันเจ้าเลย
ผู้นั่นก็กู้เครื่องแล้วแหละ
เปียกบ่เปียก ตัวพี่น้อง
พูดต้องมูก็ได้ โอ้ยเนาะ
ผมแต่ย่านให้เราเนาะอุ่นรุ่นของเลยนี่ รถไม่ได้ข่อยเลยนี่
แมน
เนี่ยหากำลังสิเกียวบ่เบียดเด้อพวกนี้
หากลังเกี่ยวลื่นเอาโอเคพี่น้องเอ้ย
ทั้งไงเพิ่นก็มาหาทั้งน้องนั่นบ่
ใช้ ไผ่นะ โอ้ หาน้องปลา หาน้องปลากับชีเวน้องอันนี้แล้วคือกันไปจับ กระชาทุเนาะขอให้มีผู้คนช่วยเหลือทั้งครอบครัวน้องรักกระบะเราได้ กระถามแม่แล้วอยู่หาเงินแทบอยู่ทันเราว่ะ ไปพี่น้องเลยเนาะกลับบ้านกลับซองก็เด้อเนาะเอาไว้พบไปพ่อกับบ่ต้าในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรพี่น้องเลยก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย